นี้ได้ไหม
ทำไรอ่ะ
ทีนี้ผมจะได้ไลฟ์ได้แล้ว
ฮะ
หารูปแป๊บหนึ่งนะทุกคน ได้ไหม โอเคกูด คนสวัสดีครับ ได้ปะเอออย่างนี้อ่านคอมเมนต์ง่ายด้วย นอนอิ่มจ้าบ แป๊บนึงนะ สวัสดีครับทุกคน ผม ไปปล้นไอ้นี่กับ
จะหมุนองศาตรงนี้ได้เนี่ย
เออเดี๋ยวมันหมุนหมุนได้ลุงแมว
เนี่ย
นี่ คน ได้ไหม ได้ปะ ผม ไปปล้น สวัสดีครับ ผมไปปล้นไอ้ ขาตั้งกล้อง คุณพ่อมา คุณพ่อลุงฟ้า ได้อยู่พี่โบสวัสดีจ้า ทีนี้ทุกคนจะไม่เหงาแล้ว แต่ว่ามันจะไอ้นี่นิดนึงได้ไหม สวัสดีครับพี่ก้อย ช่วงนี้เวลาน้อยเพราะว่า พี่โบสวัสดีพี่โบได้ไหมมุมกล้องแบบเนี้ย ผมไปปล้นขาตั้งกล้องเขามาที่ติดกับรถอะแต่เดี๋ยวเพิ่งมาต้องเอาผ้าเปียกมาเช็ดนะนะ โทษนะครับ ได้ได้นะเจอกันพรุ่งนี้ได้เลยพี่ก้อย สวัสดีจ้านี่รู้อย่างนี้น่าจะไปปล้นของมันตั้งนานแล้ว ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับทุกคนวันนี้เป็น งานเจ้าภาพก็คือพี่นุ่นเป็นเจ้าภาพ สวัสดีครับพี่เบนรักเดียวสวัสดีครับพี่นิดสวัสดีแก๊งสามแม่ครัวด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ฝากเมฆยายผมด้วยนะ อ๋อนี่มันหมุนอย่างนี้ได้ด้วยโอเค
อย่างนี้ไง
เออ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 
มันมีคอก็จะมีตัวล็อกสองสามแสนโอเคแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณคุณพ่อที่
มันหมุนได้ทุกองศาทั้งตรงคอปรับขึ้นลงอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ คนขอเวลาแป๊บนึงนะ นี่ทีนี้ผมจะได้คุยกับทุกคนได้แล้ว อย่างนี้ง่ายเลยแหละ สวัสดีครับน้องบีมน้องบีมหนูไม่เกลียดเขาอะลูก ทุกคน สวัสดีครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เอาใช่ผมขับรถเองครับช่วงนี้
เออมีอยู่
ยาวๆเลยอะ
มันเป็นย่างหา
มีใครมาขับรถผมไหมผมให้ เดือนละห้าหมื่น แป๊บนึงนะครับลูกพี่ <coughs> ขอบคุณมากครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ